สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปเปิดสู่ผู้สุขคนครับมาพบๆกับบ่าวลา พาแซบๆ channel คือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ ปิ้งกบครับ ปิ้งกบตำหมกถั่ว แกมกับผัก อันนี้เป็นผักเอ่อ ผักสะแงะพี่น้องกินกับตำหมกถั่วเนาะผักสะแงะกับผักซี มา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  บอกว่าอะไรใหญ่ห้าง ทื่นรอด หน้านี่กบหน้ากำลังออกพี่น้อง อืม สตอ กบมัน ใส่เบ็ดกบเลยพี่น้อง เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว พี่น้องแรงงานไทยไป ทำงานอยู่อิสราเอลนะพี่น้องนะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยครับมื้อนี้ เกือบสิบโมงแล้ว กับปูดองนี่ดองเองพี่น้อง